สวัสดีครับ ชาวไทยมิธทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไทยมิธเล่าฮิสตอรี่ทางช่องไทยมิธครับผม พี่โอครับ
สวัสดีค่ะ น้องนายค่ะ
วันนี้เรามีหัวข้อที่เรียกว่าทั้งน่าตื่นเต้นแล้วก็น่ากังวลใจมาคุยกันนะครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะ ถ้าวันหนึ่งเนี่ย AI มันเก่งมากๆเลย เก่งจนทำงานแทนเราได้เกือบหมด
อือหือ
แล้วคนก็ตกงานกันเพียบเลย รัฐบาลเลยแก้ปัญหาด้วยการแจกเงินให้ฟรีๆเลยครับ
ให้ฟรี ๆ เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ขอแค่อย่างเดียว อยู่นิ่ง ๆ ไม่ต้องประท้วง ไม่ต้องวุ่นวาย แต่มันมีแต่ครับ แลกกับการที่สังคมอาจจะมองหรือถึงขั้นตีตราเรา ว่าเป็นชนชั้นไร้ประโยชน์
โห พี่โอ ฟังดูแรงมากเลยนะคะคำนี้ ชนชั้นไร้ประโยชน์เนี่ยนะ ได้เงินฟรี แต่โดนเรียกแบบนี้เหรอคะ มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะเนี่ย
ใจเย็น ๆ ครับน้องนาย เดี๋ยววันนี้พี่โอจะค่อยๆ พาชาวไทยมิธแกะกล่องความคิดนี้กัน ว่าเอ๊ะ มันมีที่มาที่ไปยังไง แล้วมันมีมุมไหนที่เราต้องมาขบคิดกันบ้างครับ ในไทยมิธเล่าฮิสตอรี่วันนี้
ได้เลยค่ะ น่าสนใจมากๆ รอฟังเลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่า AI ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่แค่เทคโนโลยีธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเหมือนคลื่นสึนามิลูกใหญ่เลย ที่กำลังจะซัดเข้ามาเปลี่ยนโลกการทำงานของเราไปแบบหมดจดเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ข้อมูลจากสถาบันดัง ๆ อย่าง McKinsey เนี่ยเขาคาดว่าแค่ปี 2030 งานในอเมริกาอาจจะหายไปถึง 30%เลยนะ
30%
หรืออย่าง Goldman Sachs ก็บอกว่า ทั่วโลกอาจจะหายไปถึง 300 ล้านตำแหน่งงาน
โห 300 ล้าน
ถึงแม้ว่า GDP โลกโดยรวมจะโตขึ้น 7%ก็ตามนะ ที่สำคัญคือมันไม่ได้มาแทนแค่งานใช้แรงงานซ้ำๆเดิมๆ เหมือนยุคก่อนๆแล้วนะครับ
อืม
แต่งานที่ต้องใช้สมอง งานสร้างสรรค์ที่เราเคยคิดว่าเฮ้ยอันนี้แหละ เป็นพื้นที่ของมนุษย์เท่านั้น ตอนนี้ก็โดนเหมือนกันครับ
จริงเหรอคะพี่โอ งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ก็โดนด้วยเหรอ แล้วที่พี่โอบอกว่ามันต่างจากเมื่อก่อนคือยังไงนะคะ ที่ว่าแรงงานทางปัญญาหรือ cognitive labor โดนแทนที่เนี่ย แล้วไอ้ agentic AI ที่มันทำงานเองได้นี่มันคืออะไรเหรอคะ
ใช่แล้วครับน้องนาย AI ยุคนี้มันฉลาดขึ้นเยอะ มันเรียนรู้เองได้ ตัดสินใจเองได้ ที่เรียกว่า Agentic AI นี่แหละครับ มันทำงานได้คล้ายๆ พนักงานคนหนึ่งเลย
เหมือนคนเลย
ใช่ คือรับโจทย์กว้างๆ แล้วไปคิดวิธีจัดการเองได้เลย มันเลยกระทบวงกว้างกว่าเดิมมาก พวกงานที่เคยคิดว่ามั่นคง อย่างโปรแกรมเมอร์ นักบัญชี หรือแม้แต่สายกฎหมาย ตอนนี้ก็เริ่มหนาวๆร้อนๆกันแล้วครับ
โห
นี่แหละครับที่ทำให้นักประวัติศาสตร์ชื่อดังคนหนึ่งชื่อยูวาลโนอาฮารารีเขาถึงกับบัญญัติศัพท์คำว่าชนชั้นไร้ประโยชน์ หรือที่เขาใช้คำว่า Homo inutilis ขึ้นมาเลยครับ
ยูวัลโนอาห์ แฮรารี อ๋อ คนที่เขียนหนังสือเซเปียนส์ที่ดังมาก ๆ นั่นเองใช่ไหมคะ เป็นนักประวัติศาสตร์ชาวอิสราเอล แต่คำว่าไร้ประโยชน์นี่ฟังดูรุนแรงจังเลยนะคะพี่โอ ทำไมเขาถึงใช้คำนี้ล่ะคะ มันฟังดูใจร้ายไปหน่อยไหม
แรงจริงครับพี่ยอมรับเลย แต่น้องนายต้องเข้าใจความหมายลึกๆ ที่แฮร์รี่เขาต้องการจะสื่อนะ เขาไม่ได้หมายถึงแค่คนว่างงานเฉยๆนะครับ แต่หมายถึงคนที่ไม่ใช่แค่ไม่ทำงานชั่วคราว แต่เป็นคนกลุ่มที่อาจจะกลายเป็นไม่สามารถถูกจ้างงานได้อีกต่อไปเลย
ไม่สามารถถูกจ้างได้อีก
ใช่ครับ เพราะทักษะที่มีอยู่ หรือแม้แต่ทักษะใหม่ๆ ที่พยายามไปเรียนรู้มา มันก็ตามไม่ทันหรือสู้ความสามารถของ AI ที่พัฒนาไปเร็วมากๆ ไม่ได้จริงๆ
อือหือ
พอคนกลุ่มใหญ่ในสังคมกลายเป็นแบบนี้ คือไม่มีความสำคัญในเชิงเศรษฐกิจ ไม่ได้เป็นกำลังสำคัญทางการทหาร อำนาจต่อรองทางการเมืองมันก็หายไปด้วยไงครับ
อ๋อ
มันเลยเกิดเป็นช่องว่างมหาศาลเลย ระหว่างคนกลุ่มเล็กๆ ที่เป็นเจ้าของหรือควบคุมเทคโนโลยี AI กับคนส่วนใหญ่ที่กลายเป็นเหมือนส่วนเกินของระบบไป
ฟังดูน่ากลัวนะคะ
เฮนรี่เขาชี้เลยครับว่านี่แหละคือระเบิดเวลาชัดๆ เพราะคนกลุ่มนี้ 1 คือต้องการปัจจัยพื้นฐานเพื่ออยู่รอดใช่ไหมครับ เงิน อาหารที่อยู่ 2 คือ มนุษย์เราต้องการความรู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย มีเป้าหมาย
ใช่ค่ะ ต้องการคุณค่าในตัวเอง
ถูกต้อง ถ้าสองอย่างนี้มันหายไป ความวุ่นวายความไม่สงบมันตามมาแน่ ๆ ดังนั้นไอการแจกเงินฟรีหรือ UBI ที่เราพูดถึงกันตอนต้นเนี่ย ในมุมมองของแฮร์รี่ มันอาจจะไม่ใช่การช่วยเหลือด้วยใจจริงเสมอไปนะ
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่มันอาจจะเป็นยุทธศาสตร์ของชนชั้นนำกลุ่มคนที่คุม AI ที่จะให้สงบหรือ pacify คนกลุ่มใหญ่นี้ เพื่อควบคุมฝูงชนที่ตอนนี้เหมือนจะหมดอำนาจต่อรองไปแล้ว
เหมือนให้ขนมเด็กหยุดร้อง
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยครับน้องนาย แต่นี่มันสเกลใหญ่ระดับประเทศหรือระดับโลกเลยนะ เป็นการควบคุมฝูงชนรูปแบบใหม่
อืม ฟังดูเหมือนไม่ใช่การช่วยเหลือจริง ๆ ด้วยนะคะ แต่การควบคุมมากกว่า แล้วผลกระทบทางใจล่ะคะพี่โอ การถูกเรียกว่าไร้ประโยชน์ หรือแม้แต่การรับรู้ตัวเองแบบนั้น มันคงทำร้ายจิตใจน่าดูเลยนะคะ ข้อมูลบางแหล่งบอกว่ามันอาจจะนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่า ความสิ้นหวังที่เรียนรู้ learned helplessness คือรู้สึกยอมแพ้ไปเลย เฉื่อยชา หมดหวังทำอะไรก็ไม่ได้
อืม
แถมยังเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพจิตอื่น ๆ อีกอย่างซึมเศร้าวิตกกังวล หรืออาจจะคิดสั้นได้เลย แล้วไอ้แนวคิดที่ว่าจะให้คนกลุ่มนี้ไปเล่นเกม VR หรือใช้ยาเสพติดเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจนี่มันน่าขนลุกมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ฟังดูเหมือนในหนังดิสโทเปียเลยนะ
มันต่างจากแค่ว่างงานชั่วคราวที่เรายังมีความหวังว่าจะหางานใหม่ได้หรือพัฒนาตัวเองได้ แต่อาการไม่สามารถถูกจ้างงานได้นี่ มันเหมือนกับว่าโลกนี้ไม่มีที่สำหรับเราแล้วในเชิงเศรษฐกิจจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องเลยครับน้องนาย มันเป็นการเปลี่ยนมุมมองเรื่องความเสี่ยงทางสังคมไปเลย จากเดิมที่รัฐอาจจะเข้ามาช่วยแค่ชั่วคราว อย่างเงินชดเชยว่างงาน กลายเป็นว่ารัฐอาจจะต้องเข้ามาพยุงชีพคนกลุ่มนี้แบบถาวร ด้วยเครื่องมืออย่าง UBI ซึ่งมันท้าทายความคิดเดิมๆเรื่องคุณค่าของการทำงานไปหมดเลยครับ
งั้นเรามาเจาะลึกเรื่อง UBI หรือไอ้เงินฟรีที่ว่านี้กันดีกว่าค่ะว่า จริง ๆ แล้วตามหลักการมันคืออะไรกันแน่คะพี่โอพอจะสรุปให้ฟังได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ตามหลักการหรือในอุดมคติเนี่ย UBI หรือ Universal Basic Income มันมีเสาหลักอยู่ 5 อย่างครับ คือ 1. ต้องถ้วนหน้า Universal หมายความว่าให้ทุกคนที่เป็นพลเมืองเลย ไม่ต้องมาพิสูจน์ว่าจนหรือรายได้เท่าไหร่
ให้ทุกคนเลย รวยก็ให้เหรอคะ
ใช่ครับ ตามหลักการคือให้หมด แล้วค่อยไปเก็บภาษีคืนจากคนรวยทีหลัง 2 คือไม่มีเงื่อนไข unconditional อันเนี้ยสำคัญมาก คือให้เปล่าๆเลย ไม่ต้องทำงานแลก ไม่จำกัดว่าเอาเงินไปใช้อะไร
โห ข้อนี้แหละที่น่าสนใจ ให้เปล่าๆเลยเหรอคะ ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ผูกกับเงื่อนไขอะไรเลย อิสระทางการเงินของตัวเองมากขึ้น
ถูกต้องครับ 4 คือจ่ายเป็นประจำ periodic คือให้สม่ำเสมอ เช่น ทุกเดือนเพื่อให้คนวางแผนชีวิตได้มีความมั่นคง และ 5 คือจ่ายเป็นเงินสด cash payment ให้เป็นเงินสดไปเลย ให้ผู้รับมีอำนาจตัดสินใจเองว่าจะเอาไปใช้อะไร ไม่ใช่ให้เป็นคูปองหรือของ
อืม แล้วมันต่างจากสวัสดิการที่เรามีอยู่ตอนนี้ หรือพวกโครงการช่วยเหลือคนจน หรือที่เคยได้ยินมาอย่าง negative income tax NIT ยังไงคะ หนูเพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่ามันมีรายละเอียดต่างกันขนาดนี้
ฮ่าฮ่าเรื่องเงินเงินทองทองมันซับซ้อนแบบนี้แหละครับน้องนาย มันต่างกันชัดเจนครับ สวัสดิการปัจจุบันส่วนใหญ่ มันต้องมีการคัดกรองพิสูจน์ความจน ใช่ไหมครับ เรียกว่า targeted welfare หรือถ้าเป็น NIT หรือภาษีเงินได้ติดลบเนี่ย มันก็จะให้เฉพาะคนรายได้น้อย แล้วพอมีรายได้เพิ่มเงินช่วยเหลือก็จะลดลง
อ๋อ
แต่ UBI ในอุดมคติคือให้ทุกคนเท่ากันหมด แล้วค่อยไปเก็บคืนทางภาษีเอา ส่วนเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ย จะบอกให้ว่า UBI ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะ มีคนคิดมานานมากแล้วครับ ตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 นู่นเลย มีนักคิดชื่อโยฮันเนส ลูโดวิกัส วิเวส
ศตวรรษที่ 16
ใช่ครับ หรืออย่างทอมัส เพน นักคิดคนสำคัญในยุคก่อตั้งอเมริกา ก็เคยเสนอแนวคิดคล้ายๆกัน มองเป็นเหมือนเงินปันผลพลเมือง Citizens Dividend ที่ทุกคนควรได้รับจากทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นของส่วนรวม
โห มีมานานขนาดนั้นเลยเหรอคะเนี่ย ไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะ
มีนักปรัชญาดัง ๆ อย่างเบอร์ทรนด์ รัสเซล หรือแม้แต่ขบวนการเรียกร้องสิทธิพลเมืองในอเมริกา นำโดยมาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ก็เคยพูดถึงแนวคิดรายได้พื้นฐานเหมือนกันครับ มันจะกลับมาฮิตเป็นพักๆนะ โดยเฉพาะช่วงหลังวิกฤตเศรษฐกิจใหญ่ ๆ หรืออย่างล่าสุดก็ช่วงโควิด -19
อ๋อ ใช่ใช่เหมือนเคยได้ยินข่าวอยู่ค่ะ
แต่รอบนี้ที่มันดังเปรี้ยงปร้างจุดพลุติดขึ้นมาอีกครั้ง ก็เพราะเจ้า AI ตัวดีนี่แหละครับ ที่ทำให้คนกลัวเรื่องตกงานครั้งใหญ่จริง
แล้วคำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ จะเอาเงินมากมายมหาศาลจากไหนมาจ่าย UBI ให้ทุกคนได้ล่ะคะพี่โอ
ๆ นั่นแหละครับคำถามยอดฮิตเลย คนที่สนับสนุน UBI ในยุค AI เนี่ย อย่างแซม ออตแมน CEO ของ OpenAI หรือแอนดรูว์หยางนักการเมืองอเมริกันที่เคยชูนโยบายนี้ เขามองแบบนี้ครับ คือในเมื่อ AI กับหุ่นยนต์เนี่ย มันกำลังจะมาสร้างความมั่งคั่งมหาศาลจากการผลิตสินค้าและบริการต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆ
ค่ะ
วิธีที่ยุติธรรมที่สุดก็คือ รัฐต้องเปลี่ยนวิธีเก็บภาษีไงครับ แทนที่จะไปเน้นเก็บภาษีจากแรงงานมนุษย์ ซึ่งกำลังจะตกงาน ก็หันมาเก็บภาษีจากปัจจัยการผลิตใหม่ ซึ่งก็คือพวกบริษัท AI บริษัทเทคใหญ่ๆ หรือหุ่นยนต์พวกนี้แหละครับ
เก็บภาษีหุ่นยนต์
ใช่ครับ หรือเก็บจากกำไรมหาศาลที่ได้จาก AI แล้วเอาเงินภาษีตรงนั้นแหละ มาแจกจ่ายเป็น UBI ให้กับประชาชนทุกคน เหมือนเป็นเงินปันผลจาก AI หรือเงินปันผลจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะครับ
อุปมาเหมือนอะไรดีคะพี่โอให้ชาวไทยมิธเห็นภาพชัด
อุปมาเหมือน สมมุติเราเป็นเจ้าของสวนทุเรียนยุคใหม่ ใช้หุ่นยนต์กับโดรนเก็บทุเรียนได้ทั้งหมดเลย ได้กำไรเยอะแยะมากมาย ก็ควรจะแบ่งกำไรส่วนหนึ่ง คืนให้กับอดีตคนงานเก็บทุเรียน ที่ตอนนี้อาจจะไม่มีงานทำแล้ว ให้เขามีเงินพอใช้จ่าย ซื้อทุเรียนที่เราผลิตได้ไงครับ
ๆ อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
นอกจากนี้นักคิดอย่างมาร์ตินฟอร์ดเขายังชี้ด้วยนะว่า มันจำเป็นต่อระบบเศรษฐกิจมหภาคด้วยซ้ำคือถ้า AI ผลิตของได้ทุกอย่างเลย แต่คนส่วนใหญ่ไม่มีเงินจะซื้อของ แล้วเศรษฐกิจมันจะเดินต่อไปได้ยังไงถูกไหมครับ
จริงด้วยค่ะผลิตมาแล้วใครจะซื้อ
UBI ก็เลยเหมือนเป็นการเติมเงินเข้าไปในระบบ ให้คนยังพอมีกำลังซื้อให้เศรษฐกิจมันยังหมุนต่อไปได้ นี่มันเป็นการกลับหัวนโยบายเศรษฐกิจแบบศตวรรษที่ 20 เลยนะ ที่เมื่อก่อนอาจจะเน้นอุ้มภาคธุรกิจ แต่ต่อไปอาจจะต้องมาเน้นเก็บภาษีจากทุน หรือจาก AI หนัก ๆ แทน
ฟังดูก็น่าสนใจนะคะพี่โอ แต่ในทางปฏิบัติการจะไปเก็บภาษี AI หรือบริษัทเทคข้ามชาติใหญ่ ๆ พวกนี้ มันจะทำได้จริงเหรอคะ คงก็คงหาทางเลี่ยงอยู่ดี แล้วมันมีแนวคิดอื่นอีกไหมคะ เห็นในข้อมูลมีพูดถึงอะไรแปลก ๆ อย่าง UBI for Compute หรือ AI tokens ด้วย อันนี้คืออะไรคะ ฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลยค่ะ
อ๋อ อันนั้นเป็นแนวคิดที่ล้ำไปอีกขั้นครับน้องนาย มาจากแซมอัลต์แมนอีกแล้ว UBI for Compute เนี่ย คือเขาเสนอว่าแทนที่จะให้เป็นเงินสด ในอนาคตที่ AI มันเก่งมาก ๆ ระดับ AGI ปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปแล้วเนี่ย รัฐอาจจะให้เป็นโควต้าพลังการประมวลผลของ AI พวกนี้แก่ประชาชนแทน
ให้เป็นโควต้าใช้ AI
ประมาณนั้นครับ ส่วน AI tokens ก็คล้าย ๆ กัน คืออาจจะจ่าย UBI เป็นเหรียญดิจิทัล หรือโทเค็นที่มูลค่ามันผูกอยู่กับพลัง หรือความสามารถของ AI อีกที
ฮะ ให้เป็นโทเค็นเหรอคะ เหมือนสมัยก่อนที่ได้ค่าจ้างเป็นชื่อเว็บอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ หรือทำไมไม่ใช้ไฟฟ้าเป็นเงินไปเลยล่ะคะ อันนี้มีคนวิจารณ์ไหมคะ
<laughs> ก็มีคนวิจารณ์เยอะครับว่ามันดูแปลกๆ ไม่น่าจะ work แต่ฝั่งที่สนับสนุนเขาก็แย้งว่า ถ้าในอนาคต AI คือแหล่งสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดจริง ๆ การให้สิทธิ์เข้าถึง หรือให้โทเค็นที่ผูกกับ AI มันก็อาจจะเหมือนการให้รายได้รูปแบบใหม่นั่นแหละ
อืม
แต่มันมีธงแดงอันใหญ่ ๆ เลยนะน้องนายที่ต้องระวัง คือถ้า UBI มันมาในรูปแบบโทเค็นที่บริษัท AI หรือบริษัท Tech ไม่กี่เจ้าเป็นคนสร้างและควบคุมเองเนี่ย อำนาจทางการเงิน อำนาจทางเศรษฐกิจ มันอาจจะหลุดจากมือรัฐบาลไปอยู่ในมือบริษัทเอกชนพวกนี้แทน กลายเป็นยุคที่เรียกว่าเจ้าขุนมูลนายดิจิทัล หรือ Tech Feudalism ไปเลยก็ได้นะครับ
โห อันนี้น่ากลัวกว่าอีกนะคะ
ใช่ไหมล่ะครับหยอก แล้วน้องนายล่ะ ถ้าเลือกได้อยากได้ UBI เป็นเงินสด หรือเป็นเครดิตพลัง AI ดีครับ
เออ ขอเป็นเงินสดก่อนดีกว่าค่ะพี่โอ ดูจะใช้ได้จริงมากกว่านะคะ
<laughs> ฮ่าฮ่าโอเคครับ งั้นทฤษฎีก็ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูของจริงกันบ้างว่า ไอ้การทดลอง UBI ที่เคยมีมาเนี่ย ผลมันเป็นยังไงบ้าง โครงการใหญ่ ๆ ที่น่าสนใจที่ข้อมูลเรามีก็คือของ Open Research ที่แซมอัลแมนเขาสนับสนุนนี่แหละครับ
อ๋อ ที่ให้เงินเยอะแยะในอเมริกาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาให้เงินเดือนละ 1,000 ดอลลาร์ ก็ประมาณ 30,000 กว่าบาท แก่คนรายได้น้อย 1,000 คนเป็นเวลา 3 ปีเลยนะ
แล้วผลเป็นยังไงบ้างคะพี่โอ คนที่ได้เงินไปเขาเอาไปทำอะไร ชีวิตเขาดีขึ้นไหมคะ
ผลที่ออกมาเนี่ยน่าสนใจมากครับ คือมีทั้งด้านบวกและก็ด้านที่ซับซ้อนหน่อย
ค่ะ
เล่าเลยค่ะ
ข้อดีชัดๆเลยคือความยากจนลดลง สุขภาพการเงินโดยรวมดีขึ้นชัดเจน คนมีเงินออมมากขึ้น เครดิตดีขึ้น รับมือค่าใช้จ่ายฉุกเฉินได้ดีขึ้น
ดีจังเลยค่ะ
เงินส่วนใหญ่ที่ได้ไปเขาก็เอาไปใช้กับของจำเป็นพื้นฐานนี่แหละครับ อาหาร ที่อยู่ ค่าเดินทาง แล้วก็มีประเด็นน่าสนใจคือ เขาพบว่าคนที่ได้เงินเนี่ยมีแนวโน้มจะเอาเงินไปช่วยเหลือคนอื่นมากขึ้นด้วยนะ
โห จริงเหรอคะ ใจดีขึ้นด้วย
ประมาณนั้นครับ แล้วก็สุขภาพกายสุขภาพใจก็ดีขึ้น มีอิสระที่จะออกจากความสัมพันธ์ หรือสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีได้มากขึ้น
ฟังดูดีมากๆเลยค่ะ แล้วด้านที่ซับซ้อนล่ะคะพี่โอ
ด้านที่ซับซ้อนหรืออาจจะมองเป็นแง่ลบก็ได้ คือเขาพบว่าคนที่ได้ UBI เนี่ยทำงานน้อยลงนิดหน่อยครับ เฉลี่ยประมาณ 1.3 ถึง 1.4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
น้อยลงนิดเดียวเองนะคะ
ใช่ครับนิดเดียว ส่วนใหญ่คือเอาเวลาไปพักผ่อนมากขึ้น แต่ประเด็นคือการทดลองนี้ไม่พบหลักฐานชัดเจนว่า UBI มันช่วยให้คนสามารถหางานที่ดีขึ้น หรือมีรายได้จากงานประจำสูงขึ้นอย่างที่บางทฤษฎีเคยคาดหวังไว้
อ๋อ
ตรงนี้แหละครับที่มันกลายเป็นประเด็นให้ตีความกันไปคนละทางเลย ฝ่ายที่หนุน UBI ก็บอกว่า นี่ไง เห็นไหมคุณได้อิสรภาพเพิ่มขึ้น มีเวลาพักผ่อนดูแลตัวเอง แต่ฝ่ายที่ค้านก็บอกว่า นั่นไงล่ะ เงินฟรีทำให้คนขี้เกียจไม่ยอมทำงาน
การตีความนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ แล้วโครงการอื่น ๆ ล่ะคะพี่โอ อย่างที่แคนาดาที่เรียกว่ามินคัมในยุค 70 นั่นผลเป็นไงคะ
ข้อมูลจากมินคัมก็ชี้ไปในทางบวกนะครับ คนเข้าโรงพยาบาลน้อยลง เด็กเรียนหนังสือสูงขึ้น ส่วนผลกระทบต่อการทำงานก็น้อยมากๆ คล้ายๆกัน
แล้วในประเทศกำลังพัฒนาล่ะคะ อย่างอินเดีย นามิเบีย หรือยูกันดา
ในประเทศกำลังพัฒนาหลายที่ก็มักจะพบผลดีคล้ายๆกันครับ คือช่วยให้คนพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น เริ่มลงทุนทำธุรกิจเล็กๆ น้อยๆ สุขภาพดีขึ้น การศึกษาของเด็กดีขึ้น
ฟังดูเหมือนผลส่วนใหญ่จะออกมาดีนะคะ แต่มันก็มีงานวิจัยที่แย้งเหมือนกันใช่ไหมคะ อย่างที่บอกว่าในอินโดนีเซียหรือเปรู เขาพบว่าถ้าออกแบบดีๆ การให้เงินช่วยเหลือแบบเจาะจงกลุ่มเป้าหมาย อาจจะคุ้มค่ากว่า UBI แบบถ้วนหน้า ถ้าใช้งบประมาณเท่ากันในการลดความจน
ใช่ครับ มีงานวิจัยแย้งแบบนั้นอยู่เหมือนกัน
แล้วโครงการทดลองพวกนี้มันก็มีข้อจำกัดจริง ๆ ใช่ไหมคะพี่โอ ทั้งเรื่องเวลาที่ทดลองมันสั้น กลุ่มตัวอย่างก็น้อย อาจจะยังบอกไม่ได้ชัดๆ ว่าถ้าเอาไปใช้ทั้งประเทศจริง ๆ ในระยะยาว มันจะทำให้เกิดเงินเฟ้อรุนแรงไหม หรือจะกระทบตลาดแรงงานโดยรวมยังไงบ้าง
ถูกเพลงเลยครับ น้องนาย ข้อจำกัดมันมีอยู่จริง แล้วเรื่องการตีความข้อมูลนี่สำคัญมาก อย่างที่บอกไป ตัวเลขเดียวกันแท้ๆ แต่คนมองผ่านแว่นอุดมการณ์หรือความเชื่อของตัวเอง ก็อาจจะสรุปออกมาไม่เหมือนกันได้เลยครับ
งั้นเพื่อให้ชาวไทยมิธเหินเห็นภาพชัดๆ เราลองมาสรุป ชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียของ UBI จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาหน่อยดีไหมคะพี่โอ
ความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำได้แบบตรงจุดเลย 2. ช่วยปรับปรุงสุขภาพ การศึกษา และคุณภาพชีวิตโดยรวมของผู้คนได้ 3. อาจจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากได้นะ เพราะคนมีกำลังซื้อมากขึ้น กล้าที่จะเสี่ยงทำอะไรใหม่ๆ หรือเริ่มธุรกิจเล็กๆ 4. อาจจะช่วยลดขั้นตอนความซับซ้อนของระบบราชการในระบบสวัสดิการแบบเดิมๆ ที่มันยุ่งยากวุ่นวาย และ 5. ในเชิงปรัชญา มันคือเรื่องความยุติธรรมทางสังคม การให้หลักประกันขั้นพื้นฐาน และการยืนยันในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของทุกคนครับ
ฟังดูดีเลยค่ะ แต่ข้อเสียหรือความท้าทายก็น่ากังวลไม่น้อยเลยนะคะพี่โอ จากข้อมูลที่เรามีด้านเศรษฐกิจเนี่ยชัดสุดคือมันแพงมหาศาล อย่างในอเมริกาเนี่ยถ้าจะให้ UBI คนละ10,000เหรียญต่อปี อาจจะต้องใช้งบประมาณสูงถึง 3 ล้านล้านเหรียญสหรัฐเลยนะคะ นั่นคือประมาณ 3 ใน 4 ของงบประมาณรัฐบาลกลางเขาเลยนะ
โห เยอะมากจริง
ใช่ค่ะ แล้วถ้าจะหาเงินด้วยการขึ้นภาษีเยอะๆ โดยเฉพาะภาษีบริโภค มันก็อาจจะกระทบเศรษฐกิจในทางลบได้อีก แล้วก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อรุนแรง ถ้าจัดการไม่ดีเงินที่ได้มาอาจจะแทบไม่มีค่าเลย
อืม
แล้วก็ข้อกังวลใหญ่สุดคลาสสิกเลย คือคนอาจจะไม่อยากทำงานหรือเปล่า โดยเฉพาะงานที่ค่าแรงต่ำ งานน่าเบื่อ งานบริการที่จำเป็น มันอาจจะเกิดภาวะขาดแคลนแรงงานในส่วนนั้นได้นะคะ
เป็นไปได้ครับ
ส่วนด้านปรัชญาหรือสังคม ก็มีคนแย้งแรงๆเลยว่า มนุษย์เราเนี่ยได้ความหมายในชีวิตได้ศักดิ์ศรีมาจากการทำงาน การมีส่วนร่วม ไม่ใช่แค่การมีเงินเฉยๆ แม้แต่กูรูด้าน AI อย่างเจฟฟรีย์ฮินตันก็ยังคิดแบบนี้นะคะ
อือหือ
UBI มันอาจจะแก้ปัญหาปากท้องได้ แต่แก้ปัญหานี้ไม่ได้ แถมอาจจะทำให้แย่ลงหรือเปล่า สังคมอาจจะแตกแยกมากขึ้น เป็นชนชั้นนำหยิบมือที่ยังทำงาน กับชนชั้นล่างส่วนใหญ่ที่ไม่ทำงาน รับแต่ UBI ความรู้สึกเป็นพวกเดียวกัน ความสามัคคีในสังคมอาจจะพังทลายไปเลย
น่าคิดครับ
สุดท้ายด้านการปฏิบัติการจะผลักดัน UBI ให้เป็นนโยบายจริงจังได้เนี่ยมันยากมากๆทางการเมือง เพราะมันท้าทายความเชื่อเดิมๆ โครงสร้างอำนาจเดิมๆ แล้วก็อาจจะมีคำถามเรื่องประสิทธิภาพด้วยว่า เอ๊ะทำไมต้องให้เงินคนรวยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ด้วยล่ะ การช่วยเหลือแบบเจาะจงกลุ่มเป้าหมายอาจจะตรงจุดกว่าไหม ในแง่ของการลดความยากจนโดยใช้งบประมาณที่น้อยกว่า
ใช่เลยครับน้องนาย การถกเถียงเรื่อง UBI เนี่ยมันเหมือนสงครามทางความคิด หรือวิสัยทัศน์เกี่ยวกับอนาคตมนุษย์เลยนะ ระหว่างสองขั้วใหญ่ ๆ ที่ข้อมูลบางแหล่งเขาเรียกว่า มุมมองแบบมนุษย์ในฐานะผู้ทำงาน Humanity as Worker กับมุมมองมนุษย์ในฐานะพลเมือง Humanity as Citizen
ต่างกันยังไงคะสองมุมมองนี้
ฝ่ายแรกเนี่ยเขามองว่างานคือศูนย์กลางของคุณค่า ความหมาย ศักดิ์ศรีของมนุษย์ อนาคตที่ไม่มีงาน หรือคนส่วนใหญ่ไม่ได้ทำงาน คือโลกที่น่าหดหู่ คือหายนะ
อืม
ส่วนฝ่ายหลังเขามองว่า คุณค่าของมนุษย์มันมีอยู่ในตัวของมันเอง ไม่ได้ผูกติดกับการทำงานรับจ้างเสมอไป การปลดแอกมนุษย์ออกจากความจำเป็นที่ต้องทำงานเพื่อปากท้องเนี่ย มันอาจจะเปิดโอกาสให้คนได้ไปทำกิจกรรมอื่น ที่มีคุณค่า สร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ พัฒนาตัวเองในด้านอื่น ๆ ได้มากขึ้น มันไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่มันเป็นเรื่องของการนิยามชีวิตที่ดีในยุค AI เลยทีเดียวครับ
เป็นการมองคนละมุมเลยนะคะ
แต่พี่โออยากชวนคิดต่อนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าสมมุติฐานของแฮร์รี่มันเป็นจริงขึ้นมาล่ะ ว่าคนส่วนใหญ่จะกลายเป็นผู้ที่ไม่สามารถถูกจ้างงานได้จริง ๆ ในยุค AI ครองเมืองเนี่ย
ค่ะ
ทางเลือกอื่นนอกเหนือจาก UBI หรือระบบสนับสนุนคล้าย ๆ กันเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่การกลับไปหางานทำนะครับ เพราะมันอาจจะไม่มีงานให้ทำแล้วจริง ๆ ทางเลือกอื่นมันอาจจะเป็นความอดอยาก ความสิ้นหวัง สังคมล่มสลาย ซึ่งค่าใช้จ่ายในการจัดการความวุ่นวาย ความขัดแย้งตรงนั้น อาจจะแพงกว่าการให้ UBI ด้วยซ้ำนะครับ
โห มองมุมนี้ก็น่าคิดนะคะ
ถึง UBI มันอาจจะไม่ได้ให้ศักดิ์ศรีของงานในแบบที่เราคุ้นเคย แต่มันอาจจะเป็นทางเดียวที่พอจะค้ำจุนศักดิ์ศรีของการอยู่รอดของคนจำนวนมากได้นะครับ ชาวไทยมีทนละครับฟังมาถึงตรงนี้แล้ว เอ็นเอียงไปทางวิสัยทัศน์ไหนมากกว่ากัน
เป็นคำถามที่ตอบยากจริง ๆ ค่ะ แล้วนอกเหนือจาก UBI มันมีทางเลือกอื่น ๆ อีกไหมคะพี่โอ ที่ถูกเสนอขึ้นมาเพื่อรับมือกับอนาคตแบบนี้
มีแน่นอนครับ UBI ไม่ใช่คำตอบสำเร็จรูปเพียงหนึ่งเดียว ก็มีแนวคิดอื่น เช่น การเน้นพัฒนาทักษะใหม่ๆ ให้คนอย่างต่อเนื่อง reskilling upskilling แต่ก็อย่างที่บอกครับ มันอาจจะสู้ความเร็วของ AI ไม่ทัน ถ้าทฤษฎีของ Harari มันถูกนะ
ค่ะ
หรือบางคนเสนอให้รัฐเข้ามามีบทบาทเต็มที่เลย ด้วยการรับประกันการจ้างงานทุกคนที่อยากทำงาน Jobs Guarantee ไปเลย สร้างงานภาครัฐขึ้นมารองรับ
อ๋อ
หรือแนวคิดเรื่องการลดชั่วโมงทำงานต่อสัปดาห์ลง เพื่อแบ่งปันงานที่มีอยู่ให้คนทำได้มากขึ้น หรือกลับไปใช้ระบบที่เจาะจงกลุ่มคนรายได้น้อยแทน UBI แบบถ้วนหน้า เช่น NIT หรือการประกันรายได้ขั้นต่ำ Guarantee Minimum Income GMI ก็มีคนเสนอครับ
ดูเหมือนจะมีหลายแนวทางให้พิจารณาเลยนะคะ แต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือ โลกเรากำลังเปลี่ยนไปจริง ๆ และสัญญาประชาคมหรือข้อตกลงทางสังคมแบบเดิมๆ ที่เราเคยยึดถือกันมา อาจจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วในยุค AI นะคะ เราคงต้องหาทางออกใหม่ๆ ต้องชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียของแต่ละทางเลือกอย่างรอบคอบมากๆเลยค่ะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับน้องนาย บทสรุปสำหรับชาวไทยมิธในวันนี้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้มันมาแน่ ๆ ครับ คำถามสำคัญมันไม่ใช่ว่า เราต้องปรับตัวไหม แต่คือเราจะเลือกปรับตัวไปในทิศทางอย่างไรมากกว่า
อืม
สังคมเราต้องเปิดพื้นที่ถกเถียงเรื่องนี้กันอย่างจริงจัง ใช้ข้อมูล ใช้เหตุผล และต้องกล้าที่จะทดลองหานโยบายที่มันเหมาะสมกับบริบทของเราที่สุดครับ
ค่ะ
และก่อนจะจากกันในไทยมิธเล่า History วันนี้พี่โอขอทิ้งท้ายคำถามชวนคิด ให้ชาวไทยมิธได้ไปคบคิดกันต่อสักนิดนะครับ ถ้าสมมติว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย AI มันจัดการเรื่องการผลิตการทำงานพื้นฐานให้เราได้เกือบหมดแล้ว และ UBI หรือระบบอะไรคล้ายๆ กันก็เข้ามาดูแลเรื่องปากท้อง ความมั่นคงพื้นฐานให้แล้วคำถามคือ อะไรคือสิ่งที่นิยามคุณค่าและการมีส่วนร่วมของมนุษย์ในโลกอนาคตแบบนั้น งานในความหมายเดิมอาจจะลดน้อยลงไปแล้ว ความหมายหรือกิจกรรมรูปแบบใหม่ๆ ที่มันจะเกิดขึ้นมาแทนที่ เมื่อความจำเป็นทางเศรษฐกิจมันลดบทบาทลงไปแล้ว มันคืออะไรกันแน่
โห เป็นคำถามที่ใหญ่และท้าทายมากเลยค่ะพี่โอ
ใช่ไหมครับ และนี่คือสิ่งที่เรานำมาเจาะลึกกันในไทยมิธเล่า History วันนี้ครับ มีประเด็นให้ครุ่นคิดเยอะเลยใช่ไหมครับ แล้วชาวไทยมิธล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ถ้าเป็นคุณจะยอมรับ UBI ภายใต้เงื่อนไขที่อาจถูกเรียกว่าชนชั้นไร้ประโยชน์ไหม รู้สึกยังไงกับคำนี้จริง ๆ ครับ
ใช่เลยค่ะ อยากฟังความคิดเห็นของชาวไทยมิธมาก ๆ เลยค่ะ
ลองเอาเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ ไปคุยกับเพื่อนๆ หรือคนในครอบครัวดูก็ได้นะครับ และอนาคตในมุมมองของแต่ละคนเป็นแบบไหน คอมเมนต์บอกพวกเราที่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ อยากอ่านมากๆครับ
มาร่วมวงสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเยอะ ๆ นะครับ
และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไทยมิธของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวเจาะลึก ทั้งประวัติศาสตร์ ปัจจุบัน และอนาคตที่เราจะนำมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้อีกครับ สำหรับวันนี้ผมพี่โอ
และน้องนายต้องขอลาไปก่อนนะคะ
พบกันใหม่ครั้งหน้าในไทยมิธเล่า History ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ